อย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังท่านเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์ พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองดาวิดข้อ 12นะครับนี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่านคือท่านจะพบพระกุมารพันพระอ้อมนอนอยู่ในรังหญ้าข้อ 13ในทันใดนั้นชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าว่า
ทีนี้ก็ตั้งเลยยาวๆเลย
พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนแผ่นดินโลก
คราวนี้เราก็ปล่อยไว้เราก็ ไปเหมือนหมดวิสานะ
สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานข้อ 15 นะครับ
เลื่อนไปอันหนึ่ง อันนี้เราก็เคลื่อนที่ไป เราไปเก็บที่อื่นไป
เขาบอกว่าเมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจาก เขาขึ้นสู่สวรรค์แล้วบรรดาพวกเลี้ยงแกะก็พูดกันว่าให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่องค์
เนี่ยเรากดซูมมาเลย ใสนะใส นะ
พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา
คือถ้าไม่ซูมเนี่ย
ข้อ 16 เขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟและพบพระกุมาร
เนี่ย 3,400 3,400
นอนอยู่ในรางหญ้าเมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น
ไม่มันยี่ห้อนี้ไง แค่นั้นแหละ
ข้อที่ 18 คนทั้งหลายจึง
เนี่ย 3,400
ที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกกับเขาส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้รำพึงในใจบรรดาคนเลี้ยงแกะก็กลับไปถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็นดังที่กล่าวไว้กับพวกเขานะครับให้เราหลับตาลงอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์โปรดที่อยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ ขอพระองค์อวยพรทุกคนที่จะได้รับพระวจนะของพระองค์และเกิดขึ้นในจิตใจและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์และทูลขอในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
นะครับ วันนี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีนะครับก่อนหน้านั้นนะครับก่อนบทที่นี้นะครับเขาบอกว่ามี คำสั่งนะครับจากจักรพรรดินะครับทำไมครับให้ทุกคนนะครับณเวลานั้นยังไม่มีการจดทะเบียนหรือสำมะโนครัวนะครับก็ให้มีการประกาศและให้ไปจดทะเบียนสำมะโนครัวณที่บ้านเกิดนะครับและนางมารีกับ โยเซฟทำไมครับต้องไปที่นั่นด้วยครับไปที่เบธเลเฮมนะครับไปบ้านเกิดนะครับในการที่จะไปจดทะเบียนสำโนครัวที่นั่นนะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับในความชื่นชมยินดีเหมือนเราทุกคนนะครับหลังจากข้อที่8นะครับมีคนเลี้ยงแกะนะครับคนเลี้ยงแกะนะครับเราจะเรียนรู้จากคนเลี้ยงแกะด้วยกัน3ประการนะครับในการที่เขานะครับจะมีความชื่นชมยินดีนะครับ ประการที่1นะครับเขาบอกว่า เขามีความ ชื่นชมยินดีนะครับอยู่ในข้อที่8ถึงข้อที่14เลยนะครับเขาบอกว่าในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ กลางทุ่งกำลังเฝ้าแกะในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เจ้ามาปรากฏแก่เขาและพระรัศมีของพระองค์พระผู้เจ้าส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนัก ทูตสวรรค์นั้นบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมาจากท่านเป็นความยินดีนะครับผมจะประมาณเท่านี้นะครับคนเลี้ยงแกะนะครับเราต้องดูก่อนว่าคนเลี้ยงแกะในสมัยนั้นเป็นคนที่ทำไมครับ ต่ำต้อยที่สุดในเวลานั้น และทำไมครับเขาต้องเฝ้าแกะในเวลา กลางคืนนะครับและเป็นความชื่นชมยินดีนะครับใครมาหาเขาครับ มีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาหาเขา อยู่ดีๆนะครับกำลังเลี้ยงแกะกลางคืนอากาศทำไมครับหนาวมากนะครับช่วงเดือนนี้ถ้าไปอยู่ในทะเลทรายจะเป็นที่เย็นมากกลางคืนเย็นกลางวันร้อนนะครับบรรยากาศจะไม่เหมือนเราคนเลี้ยงแกะก็จะสุมกองไฟนอนแต่มีครับทูตสวรรค์ของพระเจ้า มาปรากฏแก่เขาและมาปรากฏแก่เราด้วยในวันนี้นะครับอยู่ข้างๆท่านนะครับมองให้ดีๆว่าใครคือทูตสวรรค์ของท่าน นะครับลองแงะหน้าไปมองครับข้างซ้ายข้างขวา มีไหมครับ ถ้ายังไม่มีมองให้มีนะครับเขาไม่ใช่คนต่ำต้อยในสายตาของพระเจ้า นะครับแต่พระเจ้าทำไมครับมาหาเขาเป็น กลุ่มแรก และเขาบอกว่า ทูตสวรรค์นั้นกล่าวว่าอย่ากลัวเลยบอกคนข้างๆครับว่าอย่ากลัวเลย บางคนไม่กล้าแงะเนาะ แงะไปโอ้โหเจอคนนี้แล้ว พระเจ้าบอกว่าแงะไปเห็นเขาก็อย่ากลัวเลย นะครับบอกคนข้างๆเพราะเขาเป็นลูกของพระเจ้า นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับอย่ากลัวเลยนะครับทูตสวรรค์มาบอกกับท่านและทุกคนที่มาอยู่ในนี้นะครับไม่ใช่คนต่ำต้อยแต่เป็นคนที่พระเจ้าเลือกในการที่จะมาในวันที่พระองค์จะมาประสูตินะครับว่าอย่ากลัวเลยเรานำข่าวดีมาบอกท่าน ครับ การตอบสนองของผู้ที่ทำไมครับ จนที่สุดเขาตอบเขาเห็นปุ๊บเขากลัวไหม กลัวว่าตำรวจจะมาจับที่เนี่ยอย่างเรากลัวไหมทำผิดกลัวไหม ใครทำผิดกับพระเจ้าอย่าเก็บไว้นะครับ บอกกับพระเจ้านะครับวันนี้บอกเลย ว่าเรามีอะไรโกรธใครเคืองใครทำอะไรใครไว้โกหกใครทะเลาะกับใครบอกเขาว่าวันนี้ออกไปสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าวันนี้ทูตสวรรค์มาบอกว่าองค์พระเยซูพระกุมารน้อยจะมาประสูติในใจเราวันนี้ทุกคนนะค อย่ากลัวที่จะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เอาสิ่งเก่าๆออกไปเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาสิ่งใหม่ๆคืออะไรครับ ข่าวดีนะครับหนึ่งเขามีความชื่นชมยินดีนะครับและเขาบอกว่า ข้อที่2นี่เป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่านพระกุมารจะ พันพระอ้อมนอนในรางหญ้า นะครับ เมื่อในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งก็มาปรากฏ มีใครครับมีทูตสวรรค์มีชาวสวรรค์นะครับมาปรากฏคนเลี้ยงแกะทำไมที่ต่ำต้อยที่สุดมีคนที่สูงที่สุดลงมาหาเขาเขาชื่นชมยินดีมากนะครับและในข้อที่14เขาบอกว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดใครพูดครับ ใครพูดเลย ในพระคัมภีร์ใครพูดครับ เมื่อกี้ใครลงมาครับชาวทูตสวรรค์นะครับเป็นคนพูดคำนี้ในพระวจนะของพระเจ้าส่วนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่ได้โปรดปรานนั้นเมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นจากไปขึ้นสวรรค์แล้วเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อยที่สุดเขาเป็นกลุ่มแรกที่ได้ รับข่าวดี ในพระคัมภีร์บอกว่าต่อจากนั้นใครครับก็โหราจารย์ก็มาหา โหราจารย์ไม่ได้มาตอนนั้นนะครับโหราจารย์หลังจากนั้นอีก2 ปีนะครับค่อยมาพบพระกุมารอ่านดีๆนะครับไม่ใช่มาพอ เด็กเลี้ยงแกะไปโหราจารย์มาไม่ได้มานะครับหลังจากนั้น2 ปี เรารู้ได้ไงถ้าเราอ่านพระคัมภีร์จะบอกเลยว่าเฮโรดบอกว่าให้โหราจารย์ทำไมครับไปนมัสการพระกุมารเสร็จและกลับมาหาเราด้วยแต่พระเจ้าทูตสวรรค์บอกว่าไม่ต้องกลับมาทางเดิมให้กลับไปจากบ้านของเจ้าใช่ไหมหลังจากนั้นเฮโรดทำไมครับโอ้โหจับ สั่งทหารไปที่หมู่บ้านเบธเลเฮมฆ่าเด็กอายุ2 ขวบลงมาเห็นไหมครับเพราะว่าพระเยซูอายุ2 ขวบแล้วโหราจารย์ถึงจะไปพบ และกลับไปทางอื่น เฮโรดบอกกษัตริย์ที่ไหนจะยิ่งใหญ่กว่าเราเกิดความอิจฉาเกิดการเสียผลประโยชน์ก็สั่งทหารไปฆ่าเด็กในหมู่นั้นต่ำกว่า2 ขวบตายหมดใช่ไหมครับนี่คือสิ่งหนึ่งมันฉะนั้นโหราจารย์ไม่ได้มาเลยนะครับหลังจากนั้น2 ปีโหราจารย์เขาครับมีความพยายามเหมือนที่เพลงร้องเนาะเขาไม่ได้มา3 คนนะครับเขามาเป็นคาราวานเขาต้องลงทุนเขาเสียสละจ่ายราคาในการที่เขาตามกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่จาก เขาเรียกจากเมืองเก่านะครับ เปอร์เซียร่อนเลื่อนตามดวงมาจนมาถึงที่บ้านเบธเลเฮมเพราะว่าเขาเข้าไปแล้วเขาพบนางมารีกับพระกุมารอยู่ในบ้านไม่ได้อยู่ในคอกสัตว์นะครับถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ดีๆนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับ เป็นกลุ่มแรกที่มีความชื่นชมยินดีหลังจากนั้นนะครับประการที่สอง เมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าชื่นชมยินดีไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่นี่ใครบอกท่านว่าพระเยซูยิ่งใหญ่พระเยซูมาหาพระเยซูทำให้เราพ้นทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ทำไมครับเราอย่าเพิ่งไปเชื่อเขา เราต้องทำไมครับเหมือนเด็กเลี้ยงแกะเขาบอกว่า ให้เราไป บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดว่าให้เราไปอย่างเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่พระผู้เป็นเจ้าแจ้งกับเรา นะครับเขาชื่นชมยินดีแล้วเขาได้ข่าวประเสริฐแล้วเขาไม่ไปไหนเขาทำไมครับไปหาถึงที่นะครับอย่างนั้นเราได้ยินข่าวประเสริฐจากคนโน้นคนนี้มาเชื่อพระเจ้ารวยมาเชื่อพระเจ้าจะทำให้เราปลดหนี้ปลดสินปลดความทุกข์ได้แต่ทำไมครับอย่าเพิ่งเชื่อเราต้องทำไมครับเข้ามาหาพระเยซูด้วยตัวเราเองเชื่อด้วยตัวเราเอง เหมือนหญิงสาวที่บ่อน้ำใช่ไหมครับ พระเยซูไปหาเขาที่บ่อน้ำตอนกลางวัน นะครับหญิงสมาเรียใช่ไหมครับเพราะว่าชาวสมาเรียกับชาว ดามไม่ถูกกัน หลังจากนั้นทำไมครับเขาก็มาตักน้ำก็แปลกประหลาดนะผู้หญิงคนนี้ธรรมดาเขาจะมาตอนเช้าแต่ผู้หญิงคนนี้ทำไมครับ ไม่มีใครพบด้วยเป็นหญิงโสเภณีเขาก็ต้องมาตอนเที่ยงหลังจากคนไม่มีแล้วหลังจากนั้นเขามาตักน้ำแล้วพระเยซูมาเจอเขา แล้วเขาบอกบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อของพงพันธุ์ของเขา และพระเยซูเป็นใครพระเยซูบอกว่าถ้าเราได้กินน้ำจากเราเจ้าจะไม่หิวอีกเลย หลังจากนั้นข้าพเจ้ายังไม่มีสามีพระเยซูบอกเรารู้เจ้าที่อยู่กับเจ้าไม่ใช่สามีเจ้าหรอกทำไมครับเพราะเขามีสามีหลายคนหลังจากนั้นเขาเข้าไปในหมู่บ้านเขาบอกนี่แหละคือพระเมสสิยาแต่คนในหมู่บ้านนั้นบอกว่าที่เราเชื่อไม่ใช่เพราะเจ้านะแต่เพราะว่าเราได้ยินเรื่องราวเองดังนั้นใครบอกเรื่องราวพระเยซูต้องมาไปหาเองเหมือนคนเลี้ยงแกะคนเลี้ยงแกะเขาไปหาเลยนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่พระองค์เขาก็รีบไปและพบพระกุมาร พบนางมารีกับโยเซฟและพบพระกุมารนอนอยู่ในรางหญ้านะครับในข้อที่ 16 เมื่อเขาเห็นพระกุมารแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้นเห็นไหมครับนี่คือสิ่งหนึ่งเราในการที่เราเป็นผู้ที่เชื่อได้ยินข่าวประเสริฐและคนที่ยังได้ยินข่าวเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าพระเยซูที่เราบอกกับเขานั้นมีจริงเราก็เช่นกัน ตอนนี้นะครับเราเชื่อไหมว่าพระเยซูอยู่กับเราผู้ที่เชื่อเราเชื่อไหมครับ
เชื่อ
เรายังโกหกไหมครับ
ไม่โกหก
เรายังเกลียดไหมครับ
ไม่เกลียด
เรายังโกรธไหมครับ
ไม่โกรธ
นะครับ ถึงครับ เรายังวิตกกังวลไหมครับ
ไม่วิตกกังวล
เราอยากอิจฉาคนอื่นไหม
ไม่อิจฉา
เรามีของรางวัลอยู่ตรงนี้ใครอยากได้ของมั่ง
ไม่อยากได้
ไม่มีสบายใจแล้ววันนี้ไม่มีใครอยากได้ของนะเดี๋ยวคุณตาทิพย์เอากลับเนาะ
ฝากไว้กับพระเจ้า ผมฝากไว้กับพระเจ้า
เดี๋ยวเราเอากลับเนาะมีใครอยากได้ไหมไม่มีเนาะ คุณเล็กอยากได้ไหม
อยากฝากไว้
ทุกคนต้องมีเนื้อหนังอยู่เป็นของธรรมดา ใช่ไหมเราจะบอกว่าไม่แต่ในใจไม่น่าถามคำนี้เลยเนาะ รู้อ่ะแต่ทำไมครับเราจะให้เนื้อหนังทำไมครับมามีอิทธิพลเหนือต่อพระวิญญาณเราทำไมครับให้น้อยที่สุด ให้ฟังพระวจนะของพระเจ้าฟังและคิดให้ควรแล้วก็ลงมือ ทำ คิดให้ควรและเก็บไว้ในใจ มันจะเกิดผลพระวิญญาณ9ข้อไหมครับ อยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่5เนาะ ข้อ22 23แต่เราไม่เอาเราขึ้นมาเราเอาที่อะไรครับ21 19 20 18มันคืออะไรครับ โอ้ผลของเนื้อหนังเนาะ ความโกรธความอิจฉาริษยาความแตกปกความอิจฉาความเป็นอันธพาลอยู่ในนั้นหมดกาลาเทียบทที่5 18 19 20 21ถ้าเราเอา22กับ23สบายเลยมี9ข้อ มีความรักความปลาบปลื้มใจมีสันติสุขมีความอดทนอดกลั้นมีความเมตตากรุณาสุภาพอ่อนโยนและก็รู้จักบังคับตนเองข้อนี้เราทำได้เราได้หมดเลยไอ้8ข้อข้างบนนะครับคนเลี้ยงแกะทำไมครับ เขาได้ยินแต่เขาทำไมว่าหูขนาดทูตของพระเจ้ามาปรากฏแก่เขาและได้ข่าวดีว่าวันนี้ พระผู้เป็นเจ้าจะมาประสูติเขาทำไมได้ยินเสร็จแต่เขาทำไมครับ ไม่ไปไหนเขารีบไปหาเราก็เช่นกันเราต้องรีบมาหาพระเยซูใน วันนี้นะครับถ้าใครยังห่างไกลนะครับรีบเอาพระเยซูมาซะแล้วไปหาว่าพระเยซูยังอยู่ในตัวเราไหมเราพิสูจน์ได้ไงครับ กาลาเทียบทที่5 22 23ถ้ามี9ข้อนั้นนะพระเยซูอยู่กับท่าน นะครับถ้ามีข้อหนึ่งก็ยังดีเนาะ ไม่ต้องเอามากเอาข้อหนึ่งก่อนนะครับนี่คือเหตุการณ์นะครับต่อมาหนึ่งคืออะไรครับเขาชื่นชมยินดีสองคือเขาไปหาอันที่สามนี่นะครับสำคัญเขาออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเราก็เช่นกันนะครับในข้อที่18คนทั้ง17นะครับเมื่อเขาได้ยินแล้วเขาจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้นคนทั้งหลายก็ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องคนที่เลี้ยงแกะบอกกับเขาส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้น รำพึงไว้ในใจบรรดาคนเลี้ยงแกะก็กลับไปถวายเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็นดังที่ พวกเขาได้ ยินได้เห็นนะครับนี่ครับคือสิ่งหนึ่งเขามีความชื่นชมยินดีได้รับข่าวประเสริฐแต่เขาทำไมครับเขาไม่ไปที่อื่นแต่เขาไปพิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านี้มันจริงไหมและเขาก็ไปพบพระกุมารหลังจากนั้นเขาก็นำเรื่องที่เขาพบพระกุมารจากทูตสวรรค์มาบอกเขาก็ออกประกาศเรื่องราวของพระเจ้ามันมีข้อหนึ่งเขาบอกว่าและนางมารี ก็ทำไมครับ รำพึงในใจรำพึงในใจเป็นยังไงครับ เป็นผู้หญิงรู้ไหมครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาพูดถึงนางมารีรำพึงในใจ น่าจะแบบนึกเนาะนึกคนเดียว ว่าทูตสวรรค์กาเบรียลมาบอกเราว่าเรา จะมีลูกโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์และลูกออกมา จะเอาอย่างไงเนี่ยเราจะพูดยังไงพูดไม่ออก นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งแต่คนเลี้ยงแกะทำไมครับนำข่าวดีไปบอกเราเช่นกันนะครับเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เราต้องไม่ ปิดเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์แต่เรานำเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ไปบอกกับทุกคนเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่เขากับพระเจ้าไม่ใช่เราและคนที่ทำให้เกิดผลคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันแห่งความชื่นชมยินดีนะครับอันหนึ่งเมื่อวันพระเยซูคริสต์มาสู่เราต้องมีความชื่นชมยินดีเพราะว่าทูตสวรรค์แต่เราเนี่ยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยในวันคริสต์มาสนี้ นะครับเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนข้างๆรับเราว่าเรามีผลของพระวิญญาณมองคนข้างๆครับ มองแล้วก็บอกว่าเราจะพิสูจน์ตัวเองนะครับพูดกับตัวเองนะครับบอกกับคนข้างๆเราจะพิสูจน์ตัวเอง
ที่
รับปากแล้วนะครับ
เขาจะไล่ไหมเราไม่รู้แต่ประกาศ
เราพิสูจน์เนาะเหมือนคนเลี้ยงแกะ
เป็นไปได้แจ้ง
เราเข้าไป เราจะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเราจะไปบอกเรื่องราวของพระเจ้า1
ขอใคร ให้
2 3เราจะไปบอกเรื่องราวของพระเจ้าครับเราหลับตาลงอธิษฐานด้วยกันนะครับ
อะไร
ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะตอนที่ได้รับการดลใจมาจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวปรับปรุงแก้ไขคนพระองค์การพรั่งพร้อมในการทำดีทุกอย่างถึงสิ่งใดจะสลายไปแต่พระวจนะของพระองค์นั้นจะหายไปสักขีดมันก็หาไม่ได้ขอบคุณพระองค์สำหรับนี้ขอพระองค์ให้ทุกคนได้รับพระพรและนำไปใช้ได้ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ทูลขอในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
ขอเชิญอาจารย์สรวัฒน์